ในรัชสมัยของรัชกาลที่ 5 แถบลุ่มน้ำแม่กลอง มีเสือร้ายนามกระเดื่องที่ทุกคนต้องได้ยินกิตติศัพท์ตั้งแต่ราชบุรียันสมุทรสงคราม แม้แต่เด็กที่กำลังร้องไห้จ้า ถ้าพ่อแม่เอ่ยชื่อเสือร้ายผู้นี้ เด็กจะหยุดร้องในทันที เขาคือเสือแป้นฉายหรือเสือแป้น ขุนโจรนามกระเดื่องผู้เลื่องลือในความหนังเหนียวคงกระพันชาตรี เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง บนแผ่นดินเกษตรกรรมลุ่มน้ำแม่กลองยุคสมัยนั้น เป็นยุคที่บ้านเมืองยังไกลปืนเที่ยง อำนาจรัฐยังไม่สามารถให้การดูแลปกครองราษฎรได้ทั่วถึง ความลำบากยากแค้นในการดำรงชีพ การไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการปกครอง เรื่องเหล่านี้ล้วนเป็นที่มาให้เกษตรกรธรรมดากลายเป็นเสือร้ายปล้นฆ่ามานักต่อนัก เสือแป้นฉายก็เช่นเดียวกัน แต่ที่เสือแป้นฉายแตกต่างจากผู้อื่นก็คือ เสือแป้นฉายนั้นคืออดีตลูกศิษย์ก้นกุฏิของพระครูอินทเขมาจารย์หลวงพ่อห้องวัดช่องลม เจ้าคณะจังหวัดราชบุรี เสือแป้นฉายนั้นได้รับการสักยันต์พระโมคคัลลานะจากมือของหลวงพ่อห้อง และยันต์พระโมคคัลลานะของพระอริยะผู้เรืองวิทยาคม ก็เป็นเกราะป้องกันภัยให้เสือแป้นฉายแคล้วคลาดจากการปะทะการถูกจับกุมมาโดยตลอด เสือแป้นฉายเที่ยวออกปล้นสะดมเข่นฆ่าชาวบ้านในลุ่มน้ำแม่กลอง จนชื่อเสียงโด่งดังไปทั่ว ถึงแม้จะมีเจ้าหน้าที่ออกปราบปรามเคยได้ปะทะกับเสือแป้นฉายแบบประจันบาน แต่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถทำอะไรเสือแป้นฉายได้เลย เพราะหนังเหนียวคงกระพันอาวุธทุกชนิดของเจ้าหน้าที่ไม่สามารถทำอันตรายแม้แต่ผิวหนังของเขาได้ เสือแป้นฉายจึงหนีรอดไปได้ทุกครา กระทั่งในปี 2446 พระยาไกรเพชรรัตนสงคราม แช่บุญนาคขึ้นดำรงตำแหน่งสมุหเทศาภิบาลสำเร็จราชการมณฑลราชบุรี จึงได้วางแผนใช้เงินเป็นตัวล่อให้ลูกน้องเสือแป้นฉายเกิดความโลภ จนในที่สุดลูกน้องของเสือแป้นฉายก็ทรยศลูกพี่ด้วยเงินที่ทางการว่าจ้าง ด้วยการรุมทุบตีเสือแป้นฉายในขณะที่กำลังหลับจนสลบไปก่อนจะนำตัวส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลังจากเสือแป้นฉายถูกส่งตัวฟ้องศาล ศาลได้ตัดสินประหารชีวิต ซึ่งในยุคนั้นการประหารชีวิตนักโทษทางราชการจะใช้วิธีนำนักโทษผูกติดไว้กับเสาแล้วเพชฌฆาตจึงลงมือฟันคอด้วยดาบ เมื่อข่าวแพร่สะพัดออกไปว่าเสือแป้นฉายขุนโจรนามกระเดื่องแห่งลุ่มน้ำแม่กลองถูกจับได้และถูกนำตัวจะไปตัดหัวแล้ว ประชาชนชาวบ้านในแถบลุ่มน้ำแม่กลองนับพันนับหมื่นคน จึงเดินทางมามุงดูกันล้นหลามณลานประหาร โดยมีพระยาไกรเพชรรัตนสงคราม สมุหเทศาภิบาลเป็นประธาน ส่วนเพชฌฆาตนั้นได้ส่งตรงมาจากพระนคร คือหมื่นสาหัสเป็นดาบหนึ่งคนฟันคอ และนายอ้นเป็นดาบสองคนลำล่อและเชือด พอได้กำหนดเวลาเจ้าหน้าที่ได้นำตัวเสือแป้นฉายผูกคอมัดติดกับเสาประหารท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของแม่และบรรดาญาติพี่น้องที่เคยห้ามปรามแต่ก็ไม่เชื่อฟัง พอได้เวลาเสียงปี่กลองก็เริ่มดังขึ้นเพชฌฆาตไล่ลำหลอกล่อไปตามจังหวะเสียงปี่เสียงกลองนั้นพอรัวๆดังขึ้นมากเพชฌฆาตดาบหนึ่งคือหมื่นสาหัสก็เงื้อดาบขึ้นสุดแขนฟันลงไปตรงก้านคอของเสือแป้นฉายทันทีต่อหน้าต่อตาผู้คนเรือนหมื่นได้เห็นเป็นประจักษ์คมดาบเพชฌฆาตไม่สามารถระคายผิวหนังของเสือแป้นฉายได้แม้แต่ริ้วรอยที่มีก็เหมือนรอยหนามเกี่ยวเท่านั้นสร้างความตื่นตะลึงแก่ผู้ที่มาพบเห็นในวันนั้น เมื่อดาบหนึ่งฟันไม่เข้านายอ้นดาบสองเลยตรงเข้าไปใช้ดาบเชือดเฉือนคอทันทีแต่ทว่าก็หาระคายผิวไม่ทั้งที่ดาบของทั้งสองเพชฌฆาตนั้นคือดาบศักดิ์สิทธิ์ฟันคอนักโทษที่มีอาคมขลังขาดกระจุยมานักต่อนักแล้ว พระยาไกรเพชรรัตนสงครามประธานในพิธีจึงตัดสินให้นำกระทะมาตั้งไฟเพื่อเตรียมจะต้มให้สุกทั้งเป็นแต่เมื่อแม่ของเสือแป้นฉายเห็นดังนั้นจึงได้ขันอาสากับพระยาไกรเพชรรัตนสงครามว่าจะเกลี้ยกล่อมลูกชายให้เองเพื่อให้ถอนอาคมเพราะไม่อยากเห็นลูกชายต้องทนทุกขเวทนาด้วยการถูกต้มสุก เมื่อแม่ของเสือแป้นฉายเข้าไปเกลี้ยกล่อมเสือแป้นฉายจึงบอกให้แม่ตักน้ำมาและตัวเองก็ทำน้ำมนต์ให้เอาไปรดที่ตัวพร้อมกับเอาน้ำมนต์นั้นลูบที่อักขระยันต์ที่ด้านหลัง3 ครั้งแล้วจึงก้มลงกราบมารดาเป็นครั้งสุดท้าย บางตำนานก็ว่าในเรื่องนี้ว่าแม่ของเสือแป้นฉายไปหาหลวงพ่อห้องหลวงพ่อห้องจึงทำน้ำมนต์ให้มา1ขันและเมื่อนำมาราดตัวเสือแป้นฉายอาคมก็คลายส่วนบางตำนานก็ว่าเสือแป้นฉายถอดพระเหรียญหล่อโบราณของหลวงพ่อห้องออกจากตัวจึงประหารได้ซึ่งข้อหลังนี้ความเป็นไปได้น้อยมากเนื่องจากเหรียญหล่อโบราณของหลวงพ่อห้องที่กลายเป็นเหรียญอันดับหนึ่งของราชบุรีในขณะนี้หลวงพ่อห้องสร้างขึ้นราวๆปี 2460 ถึง 2465 หลังเหตุการณ์ประหารเสือแป้นฉายหลายปีรวมถึงเรื่องการถอดออกจากคอนั้นคงไม่มีนักโทษคนใดได้รับอนุญาตให้สวมใส่สร้อยคออยู่ก่อนแล้ว หลังจากคลายอาคมแล้วเพชฌฆาตจึงทำพิธีประหารต่อไปคราวนี้พอดาบหนึ่งฟันลงก้านคอเท่านั้นคอเสือร้ายก็ขาดกระเด็นเลือดพุ่งกระฉูดกระจายไปทั่วสิ้นสุดชีวิตผิดศีลธรรมของเสือร้ายนามเสือแป้นฉายไว้ณที่ตรงนั้น แต่จุดจบของเสือร้ายก็ดูเหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นของยันต์โมคคัลลานะเมื่อวัดช่องลมได้กลายเป็นจุดหมายปลายทางของคนหนุ่มในยุคนั้นผู้คนต่างเข้าไปกราบหลวงพ่อห้องกันอย่างล้นหลามเพื่อขอของดีขอให้หลวงพ่อสักยันต์แบบเดียวกับเสือแป้นฉายให้และจากอีกหลายประสบการณ์ที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อห้องอีกนับครั้งไม่ถ้วนเป็นเหตุให้เหรียญหล่อของหลวงพ่อห้องจึงกลายเป็นเหรียญที่มีความนิยมสูงสุดในเขตอำเภอเมืองราชบุรี ในบรรดาเหรียญหล่อโบราณในอดีตของประเทศไทยนั้นเหรียญหล่อโบราณของหลวงพ่อห้องวัดช่องลมนับได้ว่าเป็นเหรียญหล่อโบราณที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดเหรียญหนึ่งของจังหวัดราชบุรี ราวปีพุทธศักราช 2469 ต้นเดือนพฤษภาคม หลวงพ่อห้องเริ่มอาพาธหนักขึ้น แพทย์ที่เยียวยารักษาท่านแนะนำให้ท่านฉันอาหารมื้อเย็น เพื่อจะได้ช่วยให้อาการดีขึ้น แต่ด้วยความเคร่งครัดในพระธรรมวินัย ท่านไม่ยอมฉัน ท่านบอกกับลูกศิษย์ที่เฝ้าดูแลว่า ถึงแม้จะถึงแก่ชีวิตก็จะไม่ขอล่วงพระธรรมวินัยแม้แต่เพียงเล็กน้อยก็จะไม่ยอม จนในที่สุด วันที่ 29 มิถุนายน 2469 เวลา 4:55 น.หลวงพ่อห้องมรณภาพขณะนั่งสมาธิ สิริอายุ 82 ปี พรรษา 61 การต่อมาราวๆปี 2483 ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 กำลังปะทุ ราษฎรระส่ำระสายไปทั่วแผ่นดิน พระเกจิอาจารย์ที่ญาติโยมให้การเคารพนับถือก็ล้วนแต่มีหน้าที่คล้ายกัน คือต้องปลุกเสกเลขยันต์ทำพระเครื่อง ทำผ้าประเจียดมงคลและวัตถุมงคลนานาชนิด แจกจ่ายแก่ญาติโยม รวมทั้งเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ เป็นเกราะคุ้มภัยให้แคล้วคลาดอยู่รอดปลอดภัยจากมหาสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้น หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเพชรบุรี ก็เป็นพระเกจิอาจารย์อีกรูปหนึ่งที่ต้องทำไม่ต่างจากเกจิอาจารย์รูปอื่นๆ หลวงพ่อแดงนั้นท่านมีวิทยาคมขลังเป็นที่นับถืออย่างมาก ช่วงปี 2479 ได้เคยเกิดโรคระบาดอย่างร้ายแรงในจังหวัดเพชรบุรี ทำให้วัวควายล้มตายลงเป็นอันมาก หลวงพ่อแดงได้ปลุกเสกผ้ายันสีแดงขนาดเท่าผ้าเช็ดหน้า ให้ชาวบ้านนำไปผูกไว้ที่ปลายไม้ไผ่ แล้วปักไว้ที่คอกวัวคอกควาย คอกใดที่ผ้ายันของท่านมาปักไว้ วัวควายคอกนั้นจะไม่เป็นโรคติดต่อเลย ชื่อเสียงของท่านจึงโด่งดังเป็นที่รู้จักแต่นั้นมา มีผู้คนไปขอของดีไว้ป้องกันตัวจากท่านมิได้ขาด ท่านจึงได้ทำผ้ายันและตะกรุดเอาไว้แจก ผู้ที่นำตะกรุดและผ้ายันของท่านไปบูชา มักจะประสบกับอิทธิปาฏิหาริย์ในด้านต่างๆอยู่เสมอ ในช่วงเวลานั้น หลวงพ่อแดงได้ออกเดินทางเพื่อนำผ้ายันผ้าประเจียดและตะกรุดของท่านไปแจกญาติโยมตามพื้นที่ต่างๆด้วยตัวท่านเอง พร้อมด้วยลูกศิษย์อีกเพียงหนึ่งคนที่ติดตามไป ท่านเดินทางรอนแรมด้วยวัวเทียมเกวียน ค่ำไหนนอนนั่น ค่ำวัดนอนวัด ค่ำบ้านถ้ามีคนนิมนต์ก็นอนบ้าน ค่ำป่านอนป่า ทั่วเพชรบุรี กระทั่งราชบุรี เย็นวันหนึ่งในเขตเมืองราชบุรี ท่านได้พบกับวัดร้างวัดหนึ่งที่หลงเหลือเพียงโบสถ์เก่าๆให้สังเกต ข้างโบสถ์มีลานกว้าง มีต้นมะกอกใหญ่และหญ้าขึ้นรกเต็มไปหมด ไม่มีพระเณร มีแต่ลุงปั๊มปั๊มเป๋ออยู่แถวนั้นอีกคนหนึ่ง ชาวบ้านทั่วไปก็ไม่มีผ่านไปมา หลวงพ่อให้ลูกศิษย์ตรวจตาความเรียบร้อย ส่วนท่านก็เข้าไปนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาในโบสถ์ จนค่ำลูกศิษย์จึงมานอนอยู่ใกล้ๆ โดยที่หลวงพ่อยังนั่งเจริญจิตภาวนาต่อไป ท่ามกลางความเงียบสงัดของบ้านนอกยามสงคราม หูของหลวงพ่อแว่วเสียงคนตะโกน หลังจากนั้นสักพักก็มีเสียงวัตถุปาเข้ามากระทบโบสถ์ แล้วต่อมาโบสถ์ทั้งหลังก็สั่นสะท้าน จนหลวงพ่อต้องเอ่ยปากว่า มีอะไรก็บอกมา แล้วจิตที่นิ่งสงบของหลวงพ่อก็ก่อให้เกิดนิมิตภาพที่ท่านเห็นคือลานกว้างมีต้นมะกอกตรงกลางลานมีผู้คนรุมล้อมมุงดูที่กลางลานมีหลักประหารมีนักโทษถูกผูกโยงไว้กับหลักเพชฌฆาตสองคนกำลังไล่ลำและทันใดนั้นเพชฌฆาตคนหนึ่งก็สับดาบเข้าที่ก้านคอของนักโทษอย่างแรง วินาทีเดียวกันนั่นเองหลวงพ่อต้องถอนจิตออกมาจากนิมิตเพราะลูกศิษย์ของท่านที่นอนอยู่ข้างๆลุกขึ้นมานั่งพนมมือน้ำตาไหลพรากร้องว่ามึงจะตัดคอกูมึงจะตัดคอกูซ้ำๆอยู่อย่างนั้นสักพักก็ร้องโอยและลูกศิษย์ก็ล้มตัวคอพับลงนอนตามเดิม หลวงพ่อเห็นดังนั้นจึงลุกออกเดินไปยืนอยู่หน้าโบสถ์ก่อนจะเอ่ยออกไปว่าวิญญาณตนใดมีธุระจะคุยกับอาตมาจงออกมาเถิด พลันสายลมที่พัดวู่หวิวก็สงบลงเงาดำทะมึนค่อยๆเคลื่อนตัวออกมาจากเงาต้นมะกอกใหญ่ก้าวเดินเข้ามาหาหลวงพ่อในสภาพร่างกายที่เต็มไปด้วยรอยอักขระและในมือขวาถือหัวของตัวเองเพราะร่างนั้นไม่มีหัวมันเดินถือหัวของมันมาหยุดอยู่นอกเสมาโบสถ์ก่อนจะวางหัวลงข้างลำตัวแล้วก้มลงกราบหลวงพ่อแดง3 ครั้งด้วยความนอบน้อมก่อนจะเอ่ยออกมาว่า นมัสการหลวงพ่อขอรับกับผมชื่อนายแป้นฉายขออภัยที่รบกวนเวลาของหลวงพ่อขอรับ หลวงพ่อแดงจึงสอบถามจนได้ความว่าวิญญาณเสือแป้นฉายต้องตกทุกข์ได้ยากจากการถูกสะกดไว้ที่นี่สมัยที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ก็ยังพอได้รับการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลมาบ้างแต่พอแม่ตายญาติพี่น้องเขารังเกียจก็เลยไม่มีใครนึกถึงจะเหลือก็แต่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อห้องที่ยังแผ่เมตตาจิตมาให้เสมอแต่จนเมื่อหลวงพ่อห้องมรณภาพไปจึงไม่เหลือใครเลยต้องตกอยู่ในห้วงเหวแห่งความทรมาน วิญญาณเสือแป้นฉายยังกล่าวต่อไปว่าเขานั้นได้สำนึกผิดบาปในสิ่งที่ได้กระทำลงไปแล้วแต่ก็ไม่มีวิธีใดที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานนี้ได้กระทั่งเมื่อเห็นหลวงพ่อแดงมาจึงได้มาขอความเมตตาจากหลวงพ่อ หลวงพ่อแดงจึงได้อบรมสั่งสอนวิญญาณเสือแป้นฉายไปว่าการสำนึกผิดในบาปที่เคยก่อขึ้นนั้นนับเป็นสิ่งดีงามแต่หลวงพ่อคงไม่สามารถไปแก้กฎแห่งกรรมได้ผู้คนที่ต้องได้รับความทุกข์ยากลำบากเวทนาจากการกระทำของเสือแป้นฉายในอดีตนั้นก็ล้วนเคยมีทุกข์ไม่ต่างกันสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือการยอมรับในสิ่งที่ตนได้กระทำลงไปแต่สิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้เสือแป้นฉายผ่านพ้นความทุกข์ทรมานนี้ไปได้ก็คือการเจริญสติ ผีสางนางไม้เทวดาก็ล้วนเจริญสติได้ทั้งนั้นแม้ในยามตกนรกโลกันโดนทรมานทรกรรมก็ให้เอาความทรมานความเจ็บปวดนั่นแหละเป็นเครื่องกำหนดรู้พอรู้เท่าทันก็คืออุเบกขาต่อให้โดนไฟเผาก็จะผ่านเปลวร้อนนั้นไปได้ด้วยสติ วิญญาณของเสือแป้นฉายนั่งฟังด้วยความตั้งใจก่อนจะก้มลงกราบลาหลวงพ่อและหลวงพ่อแดงกำหนดจิตสวดมนต์แผ่เมตตาใหญ่ไปให้ร่างและหัวในมือนั้นจึงค่อยๆจางหายไปในที่สุด เช้าวันรุ่งขึ้นหลวงพ่อแดงถามลูกศิษย์ว่าเมื่อคืนมีอะไรไหมลูกศิษย์บอกว่าหลับสบายท่านจึงไม่ได้เล่าอะไรจนไปถามไถ่ผู้คนในละแวกนั้นจึงได้รู้ว่าตรงนี้ในอดีตก็คือลานประหารเสือแป้นฉายขุนโจรร้ายแห่งลุ่มน้ำแม่กลองนั่นเองแต่พอนานวันเข้าวิญญาณเสือแป้นฉายก็เฮี้ยนซะจนพระเณรในวัดอยู่ไม่ได้ต้องทิ้งวัดไปอยู่ที่อื่นชาวบ้านก็ไม่กล้าเดินผ่านเพราะวันดีคืนดีเสือแป้นฉายก็จะออกมาเดินถือหัวตัวเองแล้วรำพึงว่ามันตัดคอกูมันตัดคอกูจนชาวบ้านหวาดผวาไปทั่วหลวงพ่อแดงจึงบอกกับชาวบ้านว่าอย่าได้กลัวต่อไปอีกเลยตอนนี้เขาได้รับกรรมที่เขาได้ก่อไว้แล้วให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาจะดีกว่าเขาจะได้ไม่มาปรากฏกายให้เห็นอีก และนี่คือเรื่องราวของเสือแป้นฉายขุนโจรร้ายแห่งลุ่มน้ำแม่กลองลูกศิษย์หลวงพ่อห้องพระครูอินทเขมาจารย์เจ้าคณะจังหวัดราชบุรีเกจิอาจารย์ผู้เรืองวิทยาคมผู้ที่ดาบเพชฌฆาตไม่ระคายผิวถ้าไม่ถอนอาคมจนกลายมาเป็นวิญญาณเสือหัวขาดให้หลวงพ่อแดงพระครูญาณวิลาสวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีได้ชี้ทางสว่างบนหนทางแห่งการชดใช้กรรม กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอเพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้าด้วยจิตคารวะ Legendary Channel